ครับก็สวัสดีช่วงสายๆนะครับของวันศุกร์นะครับที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวนสองเล่มนะครับอ่าป้อลดราคาให้แล้วกันนะครับในราคาเล่มละแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปกตินะป้อขายเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดราคาถูกๆนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วยทองเหลืองรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับผม ครับมีดชุดนี้งามมากนะครับนะครับผมนะครับอ่าโดยรายละเอียดของมีดนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับซ้ายมือนะครับใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามยาวห้านิ้วท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับอ่าทั้งสองเล่มนะครับอ่าน้าป้อมมาเสนอขายในราคาเล่มละแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการมีดคุณภาพดีนะครับสวยๆงามๆนะครับ อ่าสนใจทักปิดได้เลยนะครับผมนะครับ อ่า ปกติน้าป้อขายสองเล่มนี้อยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เออ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมนะครับนะครับวันนี้มาลดราคาให้ถูกๆนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหรือหากไม่พอใจในตัวสินค้ายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สามนะครับ เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สามนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สามนะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ฝากติดตามผลงานทางเพจ โรงตีมีดรวยทันใจแล้วก็ทาง ช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ติดตามผลงาน ทาง Facebook นะป้อชัยภูมิด้วยนะครับนะครับ อ่าลูกค้าหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่ามีดราคาเล่มละหกร้อยบาท ทำไมหมดไวจังก็หมดไวครับเพราะว่าปกติแล้วก็ ขายในท้องตลาดก็ไม่ต่ำกว่าราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทอยู่แล้วครับผมมีดคุณภาพดีนะครับมีดดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีรับประกันการใช้งานให้นะครับมีบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับนะครับ ก็หมดไวนะครับเข้าใจลูกค้าทุกท่านนะครับเอาเป็นว่า ลูกค้าท่านใดโชคดีนะครับทางช่อง YouTube ดีดขึ้นไปไวก่อนได้เห็นก่อนโทรสั่งปิดก่อนก็ได้ไปนะครับในราคาเล่มละหกร้อยนะครับ อ่าน้าป้อทำออกมาประจำไหมอ่าไม่ทำออกมาประจำนะครับแต่แต่จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับทำออกมาเรื่อยๆ อาศัยเป็นช่วงๆช่วงจังหวะนะครับ ง่ายๆนะครับจังหวะไหนที่น้าป้อต้องการใช้เงินด่วนน้าป้อก็จะขายเล่มละหกร้อยแค่นั้นเองครับนะครับตอบง่ายๆนะครับ คุณภาพมีดก็ กระบวนการต่างๆนะครับเหมือนกับมีดราคาเล่มละ สองสามพันนะครับหรือเล่มละพัน สี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดของน้าป้อที่ขายทั่วๆไปนะครับคุณภาพเหมือนกันนะครับแต่น้าป้อ บางทีน้าป้อก็จำเป็นจะใช้เงินด่วนนะครับน้าป้อก็ ก็เอาลงขายเล่มละหกร้อยเลยนะครับง่ายๆนะครับสำหรับน้าป้อนะครับ พอใจซื้อพอใจขายนะครับ แล้วก็รับประกันคุณภาพให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มีอุปการะนะครับ กับลูกซุ้มมีดรวยทันใจของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมครับ สวัสดีครับผม